ยิงเกาทัณฑ์ต้องยิงให้เต็มแรง สำนวนนี้นั้นเปรียบคือ ถ้าจะทำสิ่งใดก็ควรลงมือทำอย่างเต็มที่มิใช่การกระทำครึ่งๆกลางๆเพราะสิ่งใดหากลงมือกระทำไม่เต็มที่นั้นความสำเร็จย่อมไม่อาจเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หลายคนย่อมคาดหวังให้ตัวเองนั้น โชควาสนาดีกระทำสิ่งใดมักประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้ง่ายๆไร้อุปสรรค แต่ในโลกความเป็นจริงนั้นไม่มีผู้ใดหรอก ที่ลงมือกระทำเรื่องราวใดๆก็แล้วแต่ ล้วนประสบความสำเร็จ โดยไม่ฝึกฝน ไม่พยายามไม่ทำอย่างเต็มที่จนเชี่ยวชาญในเรื่องที่ทำแม้แต่ยอดคนอย่างโจโฉเล่าปี่ซุนกวนหรือแม้แต่ยอดอัจฉริยะพ่อนักปราชญ์อย่างขงเบ้งก็ตาม ในวรรณกรรมสามก๊กเองก็เช่นกันครับบุรุษผู้ได้ชื่อว่าอัจฉริยะอย่างขงเบ้งเอง แม้ตนนั้นจะมีความสามารถมากมายเพียงใดแต่มันก็ล้วนเป็นผลมาจากพรสวรรค์เพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นขงเบ้ง ความสามารถของเขาล้วนเกิดจากพรแสวงการลงมือศึกษาและการกระทำจริงจังทั้งนั้นนั่นแหละที่จะทำให้คุณอยู่เหนือผู้ใด เรื่องที่จะกล่าวต่อไปนี้คือชื่อเสียงของฮองตงในฉายาเทพเจ้าเกาทัณฑ์ ยิงธนูแม่นยำราวจับวางใช่ว่าเขานั้น จะมิได้ฝึกฝนใช่ว่าเขานั้นเพียงจับธนูแล้วสามารถยิงได้ตามใจปรารถนา ผลของคำว่าฉายาเทพเกาทัณฑ์นั้นทั้งหมดล้วนเกิดจากการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนับพันนับหมื่นนับแสนครั้ง จนจากความชอบกลายเป็นความชำนาญจากความชำนาญตกผลึกกลายเป็นความเชี่ยวชาญ เหมือนเช่นยุคปัจจุบัน โลกของฟุตบอลนั้นผู้คนต่างชื่นชมพรสวรรค์ของลีโอเนลเมสซี่ ว่าเขานั้นเกิดมาพร้อมกับพรของพระเจ้าแห่งฟุตบอลแน่นอนหากว่ากันตามความจริงพรสวรรค์ของเมสซี่ นั้นเป็นที่หนึ่งแต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งหากเมสซี่ขาดวินัยการฝึกฝนเขาย่อมไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเตะหมายเลขหนึ่งของโลกได้อย่างยาวนานเช่นทุกวันนี้แน่นอน เราท่านที่ดูฟุตบอลในยุคที่ผ่านมาต่างตั้งคำถามว่าใครกันแน่คือนักเตะที่ดีที่สุดของโลกโรนัลโดหรือเมสซี่กันแน่ หากมองถึงสิ่งที่ทั้งคู่แตกต่างจากนักฟุตบอลคนอื่นเหมือนกันนั่นก็คือพวกเขายอมละทิ้ง สิ่งยั่วยุหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเพื่อยกระดับของตนเองให้อยู่ในจุดสูงสุด โรนัลโดแม้วัยจะปาเข้าไปสามสิบกว่าแต่เขาไม่เคยไปปาร์ตี้ไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์ไม่เคยทำ เรื่องที่ทำร้ายตัวเองและไม่ทานอาหารที่ไร้ประโยชน์เขามีวินัยในการฝึกซ้อมฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากว่ากันที่เพียงเรื่องพรสวรรค์นั้นโรนัลโดเองก็ยังยอมรับว่าตนเองเป็นรองรุ่นน้องหรือเพื่อนร่วมรุ่นอย่าง ริคาโด คอเรสมาเสียด้วยซ้ำ แต่เพราะวิถีการใช้ชีวิตนั้นทำให้คอเรสมาไม่เคยที่จะก้าวเข้ามาอยู่จุดที่ใกล้เคียงของโรนัลโดตอนนี้เลยด้วยซ้ำฮองตงเองก็เช่นกันเขานั้นอาจจะไม่ใช่ขุนพลที่เก่งกาจมากที่สุดแต่เขานั้นสามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในห้าพยัคฆ์แห่งจกก๊กได้ด้วยวัยถึงเจ็ดสิบปีนั่นย่อมบ่งบอกถึงคุณภาพในตัวของเขาว่าเขานั้นลงมือทำและจริงจังในวิถีนักรบวิถีการใช้ชีวิตของตนเองมากแค่ไหน แม้วันนี้ท่านจะยังไม่ประสบความสำเร็จใดๆแต่ผมอยากให้ท่านนะครับอย่าเพิ่งโทษฟ้าอย่าได้โทษเพียงดินอย่าเพิ่งโทษพระเจ้าที่ไม่ได้ประทานสิ่งง่ายๆมาให้ท่านแต่ท่านจงถามใจตนเองเถิดท่านจริงจังกับสิ่งที่ทำมากพอแล้วหรือยัง ท่านละทิ้งสิ่งอื่นที่ไม่จำเป็น หรือสิ่งอื่นที่ยั่วยุแล้วใช่ไหม ถามใจท่านเองเลยครับว่าท่านทำเต็มที่อดทนหรือยังหากท่านบอกว่าผมทำเต็มที่แล้วผมละทิ้งทุกอย่างแล้วผมอดทนแล้วผมเชื่อนะครับว่าสักวันความอดทนของท่านนั้นจะผลิดอกออกผลอย่างแน่นอน จำเอาไว้ คำนี้เป็นคำที่เตือนใจแอดมินเสมอมา ปลูกสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นปลูกข้าวมันย่อมไม่มีวันออกมาเป็นถั่วเขียวอย่างแน่นอน ขอบคุณครับท่านผู้ชม ดี เอส ดี โอ ซาแวตเพจสามก๊กดาร์กไซด์